สวัสดีครับ วันนี้ อ่าวันนี้จะมา พาไปดูคลาส step Evolution นะครับ จริงๆ วันนี้คลาสวันนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่สิบห้านะครับ คนสอนก็คือว่าจะเป็นจิมมี่แต่ว่าวันนี้จิมมี่ไม่ได้มา Noi A ก็เลยมาสอนนะครับ เดี๋ยวเราพากันไปเข้าคลาสละกันนะครับ ตามกันมาเลยนะครับกับคลาส step กับห้องสตูดิโอสองนะครับ
ไปไปไป เรื่องมันเศร้าออกไม่มีเธอ
เรื่องมันเศร้า
ไปไปไป โอ้ โอ้ต่อต่อ ไปไป
อาพี่ติ๊กสู้
อ่ะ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  สายฟ้า
ๆอันนี้กูของเรานะเออ
มุดวอกมุดวอก เอามั่วกันหรือเปล่า
อ่ะมองกล้องหน่อย
ไปไปไปโอ้ สายฟ้ามาดูนี่ของแท้ ฮิว ชอบชอบ กันละ หนึ่ง สี่
เรื่องมันเศร้า
อ่ะยกวีแท็บ เซ่ครับ
ไม่มันดังวะ
เอาเอา จบเปอร์ สองทัมโบชิชอนี่ ทวิตแปดควิกเทิร์น โก้เก้าเชเซ่ ชอชอ ต่อสาม
เอ้ย
ยก ไป กันลับ คุย ล็อกไป ยกเอา แทบ พัน ไป จิมมี่ไม่มา ต่อต่อต่อ เอาของเอเปิ้ลไปก่อน ถ้าเขาจักรยานต่อ เอาพี่ทอม จืดๆอันใหม่ของพี่บอลอันใหม่มีอยู่
ทำไมมืดอ่ะ
อะไรนะ
มืด
แปดชั่วไปเก้า เดี๋ยวนี้รีเวิร์ส ยกเอาแตะควิกชั่ว แกแล้ว ควิก ลองกัน ลาแล้วให้เรารักกันใหม่ ที่ชอบไปเก้ารีเวิร์สออปชั่น ออก แม่โบที่จะชอบนี่ชอบ แม่โบ เก้าโชเช่โชเปอร์ สองยู ชอบ รีเวิร์ส ยกเอา แต่ วุ้นเกิดกันล็อก ควิกเบสิก
เอ้ย
เยวเยว โทษครับ
จบแล้ว
เอามือหน่อยครับ แต่โอ้ ได้เวลาแล้วให้เรารักกันใหม่
<laughs> สองบล็อกเองเหรอ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ท่านี้อีกแล้วอ่ะท่านี้ตลอดอ่ะ ทำไรอ่ะ
โอเคสวัสดีครับโทษทีโทษที
เจี๊ยบ ฮัลโหล
เดี๋ยวรอพี่พอเราก็ได้แล้วพี่พอเองสองกี่โมง
จบแล้วนะคะสวัสดีครับ
ไม่ได้แล้วก็เอาตัว